สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้พูดเสียงดังฟังชัด เพราะว่าเราจะต้องอยู่ใน ลักษณะของคนที่มั่นใจมากๆค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์อบรมลูกเรือการบินไทยสำนักงานเขตหลักสี่ ไม่ใช่สำนักงานหลักสี่ ใช่ป่าวะอะไรสักอย่างแหละ มาทำอะไร คือวันนี้เป็นวันแรกค่ะที่การบินไทยรับสมัคร ไม่ใช่รับสมัครสิ เรียกตัวครั้งที่หนึ่งของบรรดาที่สนใจที่จะเป็นลูกเรือของการบินไทยนะคะ อย่างเช่นแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตนะคะ <laughs> ก็วันนี้วันแรกค่ะ ถามว่ามาสมัครไหมเปล่าค่ะ คือมาดูแบบดูสนามนิดนึงว่าเขาแต่งตัวกันยังไง เขาลักษณะหน้าตากันยังไงอะไรอย่างนี้ ไม่อยากจะเอ่ยเลย คือว่าวินาทีแรกที่เห็นคนมาสมัครนะ แบบ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของกูแน่นอน ยังไงก็ไม่ใช่ เขาเรียบร้อยไปค่ะ คือเปิ้ลไม่ใช่คนเรียบร้อยอะค่ะ คือปากชมพูกันเลยค่ะแต่ละคนหน้านี่แต่งกันมาเต็มที่แต่แต่งแบบเรียบร้อยหวานๆน่ะแล้วเปิ้ลไม่ใช่อะแล้วคือจะแต่งแบบลักษณะการเดินเขา คือเราเข้าใจเขาจากการเดินของคนมั่นใจหลายๆแบบปะอันเนี้ยเขามั่นใจแบบไม่เต็มร้อยแล้วมั่นใจแบบหวานๆใช่ป่ะแต่เปิ้ลเนี่ยเป็นคนไม่ได้มั่นใจเป็นแบบหวานๆอะเป็นมั่นใจแบบรุนแรงอะโหรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ มั่นใจแบบ ขวานผ่าซากอะไรอย่างเงี้ยเถื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา แล้วก็มาสมัครไม่ได้ด้วยเพราะว่าอย่างแรกคือ BMI ไม่ผ่านค่ะ คือผอมไปต้องหนักกว่านี้สัก 2-3 โลอะไรอย่างงี้ อย่างที่สองคืออายุเกินค่ะ เขารับถึง 26 กู27ละ ภูมิใจอ่ะ คิดได้ตอนที่แก่แล้วอ่ะ ไม่เป็นไร สายการบินที่เปิ้ลมองไว้ตอนนี้ลองจากการบินไทยก็ของไทยก็จะเป็น บางกอกนะคะ ก็จะลองบางกอกดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะพอ train เสร็จอบรมเรียนแอร์เสร็จเรียบร้อยก็จะลองไปบางกอกดู ถ้าบางกอกไม่ได้กูก็จะดัดจริตไปนู่นเลยค่ะ กาตาร์แบบตะวันออกกลางอียิปต์ไปอียิปต์ดีกว่า เลิศ กูเห็นสเปนหน้าคนอยู่อียิปต์แล้วหน้าปวกกูก็ว่า นั่นแหละมันเป็นที่ของกูแน่นอนนะ ก็ขอให้คนที่สมัครวันนี้นะคะ ขอให้ได้ทุกคน ขอให้บางคนได้ละกัน เพราะว่าเขาคงไม่มารับทุกคนหรอกแต่ วันนี้คนมาสมัครที่เป็นสจวตอะ เด็ดๆทั้งนั้นเลยอะจะบอกให้ แบบเป๊ะอะคือคนชอบบอกว่าพวกที่เป็นสจวตอะคือพวกแอปแมนพวกเกย์พวกตุ๊ด วันนี้เท่าที่ดูนะคะ ประมาณ 85-90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นแมนแท้ค่ะ รู้สึกว่าก็ถ้าจะเป็นแอร์เข้าไป ก็คงจะไม่มองกัปตันแล้วล่ะค่ะ ก็คงจะเอาสจวตรอบๆกายเลยกี้ดีกว่า โอเคตามนั้น ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ว่าที่ลูกเรือการบินไทย บ๊ายบายค่ะ